ข้างในเตาเนี่ย มันจะออกไม่หมดมันออกไม่ทันเนื่องจากความร้อนมันเข้าไปเร็วเกินไปแล้วเราก็รีบปิดเพราะเราเสียดายเสียดายถ่านมันจะกลายเป็นขี้เถ้าก่อน
ทาหรือน้ำมันดินที่มีอยู่ในเนื้อไม้ เมื่อได้รับความร้อนสูงกว่า สี่ร้อยยี่สิบห้า องศาเซลเซียส จากการเผาถ่านจะกลายเป็นสารก่อมะเร็งตกค้างอยู่ในถ่าน เมื่อเรานำถ่านที่ไม่ผ่านกระบวนการทำให้บริสุทธิ์ไปปิ้งย่างอาหาร แล้วนำมาบริโภค ก็จะได้รับสารก่อมะเร็งเข้าสะสมในร่างกาย ดังนั้น ข้อดีที่สำคัญมากของเตา สองร้อย ลิตร คือ การควบคุมปริมาณอากาศ ทำให้เกิดกระบวนการเผาไล่น้ำมันดิน ทำให้ถ่านบริสุทธิ์ ปลอดภัยสำหรับการนำไปใช้ มากกว่าวิธีการเผาแบบดั้งเดิม เมื่อถ่านไม้ในเตาบริสุทธิ์หมดแล้ว ควันสีฟ้าจะจางลงจนเป็นควันใส สังเกตที่ระยะ สิบ เซนติเมตรเหนือปากปล่อง จะมองไม่เห็นควัน หรือสามารถมองทะลุเห็นด้านในของปากปล่องฝั่งตรงข้ามได้ ให้ดับเตา โดยเริ่มปิดจากหน้าเตา ไล่ปิดรอยรั่วรอยต่อทั้งหมด จนสุดท้ายปิดที่ปากปล่องควันด้วยวิธีง่ายๆคือ ใช้ผ้าชุบน้ำ ห่อดินหรือทรายให้ได้ขนาดพอเหมาะ วางทับบนปากปล่องให้สนิท ควรตรวจสอบดูให้แน่ใจทุกครั้ง เพราะถ้ามีรอยรั่วอากาศเข้าไปในเตาได้ จะทำให้ถ่านไหม้เป็นขี้เถ้าจนหมด
จริงๆบางคนเขาก็จะเรียกว่าการทำถ่านให้เย็นจริงถ้าเป็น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  คำพูดทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าการการหยุดกระบวนการ ของการกลายเป็นถ่าน นะครับก็คือการคูลลิ่งก็คือการไม่ให้ไม่ให้ไอ้ปฏิกิริยาของถ่านกับความร้อนนี้เกิดขึ้น โดย หยุดออกซิเจนไว้นะคือไม่ให้ออกซิเจนเข้าไปทำปฏิกิริยาอีกต่อไป
หลังจากนั้นเกลี่ยดินบนหลังเตาออก เพื่อช่วยระบายความร้อน จากนั้นทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืน หรืออย่างน้อย แปด ชั่วโมง เพื่อให้ถ่านดับสนิทและเย็นลง การเปิดเตา ทุกครั้งให้เปิดที่ปากปล่องก่อน เพื่อไล่อากาศที่ค้างอยู่ในเตา แล้วจึงเปิดที่หน้าเตา ค่อยๆลำเลียงถ่านออกมาวางตากไว้ในที่โล่งประมาณหนึ่งชั่วโมง ป้องกันไม่ให้ถ่านลุกติดไฟ แล้วจึงค่อยนำไปบรรจุ ถ่านที่ได้จากเตาเผา 200 ลิตร จะเป็นถ่านคุณภาพสูง ดีต่อสุขภาพ มีสารก่อมะเร็งต่ำ และได้ปริมาณถ่านมากถึง ยี่สิบถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยมวล เมื่อสังเกตจากภายนอกตรงรอยหัก จะมีลักษณะมันวาว เวลาเคาะมีเสียงดังกังวาน เมื่อนำไปใช้จะให้ความร้อนสูง ไม่มีการแตกระเบิด มีควันน้อย แกร่ง ทน ใช้ได้นานกว่าถ่านทั่วไป นั่นเป็นเพราะเตาแบบนี้มีหลักการสำคัญในการเปลี่ยนไม้เป็นถ่าน ด้วยกระบวนการคาร์บอนไนเซชัน คือไม้ไม่ถูกเปลวไฟโดยตรง แต่ใช้ไอความร้อนเข้าไปไล่ความชื้นที่มีอยู่จนหมด นอกจากนี้ยังมีโครงสร้างที่ควบคุมอากาศในเตาได้ ทำให้สามารถทำถ่านให้บริสุทธิ์ และทำถ่านให้เย็นได้ โดยไม่ต้องใช้น้ำดับอย่างเตาแบบอื่นๆด้วย กระบวนการทั้งหมดนี้จะใช้เวลาในช่วงเผาประมาณ แปด ชั่วโมง และปล่อยให้เย็นอย่างน้อยอีก แปด ชั่วโมง เผาวันนี้เริ่มตอนเช้าเย็นก็เสร็จ
มาก็หลายที่มาดูกันหลายหมู่บ้าน เออทีนี้การแสดงถ่านตรงนี้แหละ
ทิ้งไว้คืนหนึ่ง พรุ่งนี้ก็ได้ถ่านไว้ใช้แล้ว
เดี๋ยวนี้ผมจะรู้ว่าการเผาถ่านนี่มันไม่ได้ยากเลยครับ
ลุงสำรวยเป็นชาวไร่คนหนึ่งของบ้านแฉ่ง ที่ผ่านการอบรมการเผาถ่านจากสมาคมเทคโนโลยีที่เหมาะสม หลังจากนั้นก็นำความรู้กลับมาทำเตาไว้ใช้เองที่บ้าน
คือเผาออกมาแล้วก็ได้ใช้ในครัวเรือนเราเราไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อเก็ตเขาของเหลือเราก็ขายในหมู่บ้านเรา ในหมู่บ้านเราเนี่ยมาซื้อเรา จุดศพเล็กๆยี่สิบบาทเนี่ยเราขาย
ปีนี้แล้งหนักกว่าปีก่อนๆ นาก็ทำไม่ได้ สวนผักก็ไม่มีน้ำไว้รด ลุงสำรวยก็ได้อาศัยรายได้จากการขายถ่านที่เผาแล้วเหลือใช้ในบ้าน การรับเป็นวิทยากรสอนการเผาถ่านตามที่ต่างๆ อีกทั้งยังมีความสุขกับการชักชวนเพื่อนบ้าน มาร่วมกันเรียนรู้วิธีการเผาถ่านด้วย
มันจะมีมันจะมีนาที่เท่าในนิดเดียวตรงหนาเตา ตรงนี้มีอยู่ประมาณสัก สามสิบคนแต่เขาเลิกเผาแล้วตอนนี้
เรียนก็ตารวยเลยครับ <laughs> ก็มาจากผมก็เป็นหลานแกเลยก็ ไปดูเขาอบรมอะไรกัน ผมก็ไปดูอะไรก็มาเอาอย่างแกมาทำพอรู้เข้าใจแล้วก็จะง่ายครับ
ก็ประหยัดค่าเผาเองค่ะเพราะว่า ปีนี้ลมมันแรงไม้มันก็หักใช่ไหมคะทำอะไรไม่ได้ถ้าเผาแกบก็ไม่มีแกบค่ะเพราะว่าข้าวก็มันแรงโรงสีก็ไม่ค่อยมี ก็ มาใช้อย่างนี้ประหยัดกว่ากันค่ะ
คือมันมีไม้เศษไม้เศษอะไรเลยทำไรทำหน้าเราก็เอามาเผาได้ครับเป็นไม้เราปลูกไว้อะไรอย่างเงี้ยกิ่งมันอะไรมันก็ มา เผาได้ กิ่งเล็กเท่าในมือนี่นี่อะไรก็ได้เหมือนกับ
ถ่านแต่ก่อนนะใช้ เตาแกบหรือว่าเตาอบแต่ก่อนมันก็ มันจะต้องเอามาดับกับน้ำใช่ไหมคะแล้วมันก็มันจะยุบไวมันจะไม่แก่นแล้วก็ มันจะติดไม่นาน อันนี้มันติดนานกว่ากัน
มันจะ สูตรหม้อตัวอะไรมันจะขาวครับ มันจะไม่ดำเหมือนแกบเผาครับ ขัดก็ง่ายล้างง่าย
จากบ้านหนึ่งไปอีกบ้านหนึ่ง บอกต่อๆกันไป และมาเรียนรู้จากกัน ทุกวันนี้หลายๆบ้านในตำบลถนนโพหันมาทำเตาเผาถ่าน 200 ลิตร เผาถ่านไว้ใช้เองมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่เพียงแต่ที่ตำบลถนนโพเท่านั้น ที่จังหวัดสุรินทร์ ขอนแก่น อุบล และร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นพื้นที่นำร่อง ก็มีการขยายผลอย่างต่อเนื่อง คนในชุมชนเริ่มเข้าใจ เห็นความสำคัญเรื่องพลังงาน หันมาช่วยกันทำ ช่วยกันพัฒนา เผยแพร่เตา 200 ลิตร เพื่อเผาถ่านไว้ใช้เองมากขึ้น